เดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการนะครับไฟแดงยอดคัมภีร์แชมเปี้ยนมวยไทยไฟน้ำเงินไซเบอร์สอเทียนโพนะครับหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์หรือว่าซุปเปอร์เฟเธอร์เวทครับโอ้โหดู
หน้าบ้านที่กระบี่บอกว่ารับช่างตีเข่าติดป้ายแขวนไว้อยู่ครับมาแต่ว่าเจอขวางขวางขวางอยู่ไม่เสียบไปครับยอดคัมภีร์ อ่ะนัวเนียในใช้กำลังกันเยอะเลยครับใครเสียบใครครับยอดคัมภีร์มีอ้นนี่ครับมาศอกครับโอ้โหส่งหน้าบ้านตัวเองเลยครับฟันทีเดียวเลิกเลยครับ
โอ้โหดูครับแหมสะใจครับสะใจยอดคัมภีร์แชมเปี้ยนมวยไทยครับ โอ้โหวันนี้แหมเหลือเชื่อครับแหมกำลังแลกกันสนุกสนุกเลยครับโอ้โหจบยกสามเท่านั้นเองครับนี่ โอ้โหเด็ดขาดเลยครับยอดคัมภีร์แชมเปี้ยนมวยไทยครับอือหือนี่ มีศักดิ์เป็นหลานของขวัญข้าวชอราชพัสดุอีสานด้วยโอ้โหแต่ว่าแม่ไซเบอร์นี่ก็แม่กำลังมาดีๆอยู่ครับโอ้โหเผลอแวบเดียวครับ เผลอแวบเดียวโอ้โหดู อ่าตอนนี้เรียกสติอยู่เลยนะครับไฟไซเบอร์สอเทียนโพเดี๋ยวดูครับว่าเกิดเหตุ อะไรบ้างครับเกิดอะไรกันขึ้นบ้างครับนี่อือหือ อ่าอ่านี่ครับ ยอดคัมภีร์ แม่เดินเหมือนจะขวาแต่ว่ากลายเป็นศอกขวาครับโอ้โหศอกขวาเต็มเต็มเลยครับเนี่ยครับ มา ปักเข้าไปครับโอ้โห มาเรียกว่า สติสัมปชัญญะนี่ หยุดเลยครับปังโอ้โห โอ้โหดูครับมาอาจารย์อารานุชกลางนี่ต้องโบกยุติเลยครับโอ้โห ประมาทเผลอแวบเดียวครับ